สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วกับ Ohmykid คำพูดสวัสดีที่คุ้นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปฉลองเรามียอดวิวครบ สี่พัน ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Ohmykid นะครับ เนื่องจากฉลองครบรอบ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ จากที่เราทำ YouTube มาตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้ เราก็เลยมีเจ้าตัว RoboCop นะครับ หรือว่าตำรวจเหล็กนั่นเอง RoboCop ตำรวจเหล็กนะครับ จะเอามาแกะรีวิวให้ดูกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆก็คือมันเป็นงานของตัว Real Toy นะครับ Real Toy จริงๆ น้องๆไม่แน่ใจนะครับว่ารู้จัก RoboCop กันไหม แต่ถ้าเกิดเป็นพี่ๆเนี่ยยุค เก้าสิบ เนี่ยแน่นอนนะครับ RoboCop เป็นหนึ่งในผู้ปกป้องพิทักษ์ความยุติธรรมพิทักษ์สันติราษฎร์ที่เท่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือตำรวจเหล็ก RoboCop นะครับ นี่ด้านหลังง่ายๆนะครับ กล่องเขาง่ายๆ ด้านข้างไม่มีอะไรเลย ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็น RoboCop เวอร์ชัน Flamethrower นะครับ Flamethrower หรือว่าตัวเครื่องพ่นไฟนั่นเองนะครับ ดูด้านหลัง นี่เขาก็จะพ่นไฟนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆ RoboCop นะครับเขาคือตำรวจนะครับอเล็กเมอร์ฟี่ที่โดนคนร้ายนะครับ หรือคนไม่ดีเนี่ยเขาทำร้ายขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนตัวเขาเองนะครับ เหลือแต่ส่วนของสมองนะครับ แต่ว่าในส่วนของร่างกายเนี่ยถูกนักวิทยาศาสตร์เอามาทำทดแทนด้วยระบบของ Android นะครับ หรือว่าเป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เกิด RoboCop ขึ้นมานะครับ เขาเป็นตำรวจเหล็ก RoboCop ที่โด่งดังมากในยุค เก้าสิบ ครับ วันนี้เราจะมาแกะรีวิวให้ดูกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นคอลเลกชันที่แบบลงสีมาแบบในเกมนะวิดีโอเกมนะครับ ดูกล่องกล่องนี้ก็จะเป็นแบบวิดีโอเกมนะครับ เห็นไหมภาพมันจะไม่ชัดเพราะอะไร เพราะเกมสมัยก่อนเนี่ยมันจะภาพไม่ชัดนะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับอันดับแรกนี่อ๋อด้านล่างนะครับ RoboCop เนี่ยเป็น เอ็ม จี เอ็ม เห็นไหม RoboCop หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เลยนะครับ ก็คือซีรีส์เนี้ยตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เลยนะครับ ของ Real Toy นะครับอ่านี่เรามาแกะกันดูนะครับ ตัวนี้ได้มานานมากแล้วนะครับ ได้มาจากญี่ปุ่นเลยตัวนี้ RoboCop Flamethrower นะครับ อันดับแรกแกะออกมาปุ๊บ จะอยู่ในถาดนะครับ ถาดพลาสติก แล้วก็จะมีปืนพ่นไฟนะครับ มีตัวน่าจะเป็นที่ช็อตไฟฟ้านะครับ กระบองเหล็กช็อตไฟฟ้า อาวุธของ RoboCop อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มีตัว effect part มาให้ด้วยก็คือตัวไฟนะครับ ตัวไฟนี่ที่ดูหลังกล่องก็คือนี่เวลายิงออกมาปุ๊บนี่เป็นไฟแบบนี้ แต่ว่าตัวแท่งๆนี่มันดูแบบไม่ค่อยเนียนนะอ่ะอันดับแรกเลย เราแกะตัวไฟออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่ในกล่องมานานมาก กลัวจะหักเหลือเกินนะครับ แกะออกมา แกะออกมา แกะออกมาปุ๊บ นี่นะครับ ออกมาเรียบร้อย นี่ได้ไฟมาแล้วนะครับ หนึ่งแท่งไฟแบบนี้ยิงออกไปแล้วก็แตกเป็นสามท่อนนะครับ เหมือนกับเกมคอนทราเลยเมื่อก่อนที่ปืนมันแยกเป็นสามส่วนได้นี่นะครับ ไฟขนาดประมาณนี้ฝ่ามือนะครับ ต่อไปก็ต้องเป็นปืน มีไฟแล้วต้องมีปืน ดูนะครับแกะออกมา นี่ สังเกตนะครับการลงสีในตัว RoboCop Flamethrower เนี่ยอย่างที่บอกนะครับตัวนี้มันจะเป็นคอลเลกชันจริงๆที่ออกมาจากเกมนะครับวิดีโอเกมสมัยก่อนเครื่อง Super Famicom เนี่ยมันจะมีฉากแบบนี้เนี่ยเดินตะลุยด่านไปนะครับเป็นแบบนี้ Flamethrower RoboCop นะครับซึ่งมันก็จะลงสีมาแบบเหมือนในเกมแปดบิตสมัยก่อนนะครับนี่เห็นไหมลงสีแบบเป็นแนวการ์ตูนนะครับเป็นแบบแอนิเมะนี่เห็นไหมครับนี่นะครับได้มาแล้วนี่เหมือนเลยตรงปกลงสีก็เหมือนในรูปเลยนะครับนี่ทีนี้ตัวอะไรเนี่ยตัวที่ช็อตไฟฟ้าแกะมาเอากรรไกรมาช็อตไฟฟ้านะครับดูว่ารายละเอียดจะดีแค่ไหนนะครับนี่ของใหม่แกะกันเห็นเห็นนะครับที่ช็อตไฟฟ้าดูสิออกมาแล้วนี่นะครับเป็นกระบองช็อตไฟฟ้าของตำรวจของโรโบคอปนั่นเองนี่น่าจะใช่นะกระบองช็อตไฟฟ้านะครับแต่จริงๆมันประกอบกับตัวนี้ได้ไหมไม่ได้นะไม่น่าจะได้นะเพราะเขาไม่มีคู่มืออะไรมาเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองประกอบดูมันน่าจะมีที่ต่อหรือว่าอาจจะเป็นตรงขาด้านหลังนะตรงขาด้านหลังเห็นไหมมีตรงนี้อยู่เดี๋ยวลองดูนะครับต่อไปตัวพระเอกของเราคือตัวรุ่นโรโบคอปนั่นเองครับนี่เอาออกมาปึ๊บอ๋อแพ็คนะครับ blister pack เขาติดอยู่อย่างนี้ต่อออกก็ออกเลยดีปึ๊บอ๋อด้านหลังเขามีตัวโช้คมาแล้วนี่นะครับแบบนี้ปึ๊บเรียบร้อยด้านหลังนะครับในตัวกล่องก็มีฉากมาให้ด้วยนี่เป็นฉากแบบอยู่ในเกมวิดีโอเกมนะครับเดินตะลุยด่านอย่างนี้ปกติเดินตะลุยด่านในเกมต้องแบบนี้นะครับแล้วก็เดินตะลุยไปอย่างนี้นี่นะครับทำมาได้สมจริงมากๆนะครับสำหรับตัวโรโบคอปตัวนี้นะครับแขนดูมาดูจุดขยับกันก่อนแน่นอนคอต้องขยับได้แบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่เวอร์ชันวิดีโอเกมเนี่ยเขาจะต้องเป็นสีเงินนะครับสีเงินแบบเป็นโลหะเป็นสแตนเลสเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเวอร์ชันวิดีโอเกมสีมันจะออกเป็นสีฟ้าแล้วก็เป็นลายแบบทำรูปแบบ dry brush มาแล้วก็คือมีรอยคราบเลอะนะครับเป็นเงาวิดีโอนี่เห็นไหมตรงหมวกเนี่ยมีคราบมาเรียบร้อยแล้วดูรายละเอียดนะครับนี่เห็นไหมโรโบคอปคนนี้มีรอยย่นที่หน้านะเป็นแสงเงานะครับเหมือนในการ์ตูนในวิดีโอเกมเลยปากก็ลงสีมาเรียบร้อยนะครับตรงนี้ผมก็จะเป็นตาเขาเป็นกระจกเป็นตาเขานะครับจริงๆต้องบอกว่าถ้ายิงเข้าไปตรงนี้นี่เรียบร้อยนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับดูแต่ก็จะมีลงเป็นสีเงินเงินมาให้เป็นเงาๆนะครับไม่ให้ดูแบบเรียบเกินไปนะครับทีนี้มาดูจุดขยับกันเอายืนก่อนยืนยืนได้ไหมอ่ายืนมั่นคงดีนะครับอ่ามั่นคงดีจุดขยับ อ๋อ ข้อศอกพับได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าติด นี่ข้อศอกเหยียดตรงได้ดู ดูดูด้านข้าง เหยียดปุ๊บ ตรง งอขึ้นมา ปุ๊บ ได้แค่นี้ ไม่สามารถงอแบบขึ้นมาจนชิดได้นะ ต้องยกทั้งแขนแบบนี้ มือ อ่า ท่อน ท่อน ท่อนมือด้านล่างหมุนได้แบบนี้ แต่ว่าตัวมือหมุนไม่ได้นะครับ ก็คือจะใช้หมุนที่ตรงนี้เลย หมุนที่ตรงข้อศอกเลยนะครับ เหมือนกันไหมสองข้าง เหมือนกัน ก็คืองอได้แค่นี้ เหยียดตรงได้ นี่เหยียดตรง ถือปืนเหยียดตรงได้ แต่งอได้แค่นี้ ก็เป็นแบบ robot นิดนึงนะครับ ไซบอร์กนะ ครึ่งคน ครึ่งมนุษย์ ครึ่งหุ่นยนต์ เรียกว่าไซบอร์กนะครับ ข้างนี้มือเป็นมือแบ ข้างนี้มือเป็นมือถือปืนนะครับ นี่ แล้วก็ตัวไหล่กลางหุบกลางหุบอย่างนี้ได้ อ่า ยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะดูผอมๆแคบๆทางนี้ ดูเท่หน่อยนะ ตัวขา ขาหัวเข่างอได้ เก้าสิบ นะครับ งอได้ เก้าสิบ แบบนี้ ฝ่าเท้ายืดตรงนี้ได้ นี่ โชกตรงนี้ดูนะ นี่นี่ เข้าออก เข้าออก อ่า ก็ถือว่ารายละเอียดดีนะครับ ตรงนี้เป็นโชกเลย เข้าออกแบบนี้ สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ เข่าได้เท่านี้ แล้วก็เหยียดตรงได้ อย่างนี้ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะทำท่านั่งได้แบบเกือบ เกือบจะตรง แต่ไม่เลยต้องเอามือค้ำ แบบล้ม ล้ม แบบนี้ ได้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าตัวต้นขาก็จะเป็นแบบบอลจอยแบบนี้ เวลายกมันจะหันข้างไง มันจะออกข้างอย่างนี้ มัน นี่ท่าอะไรดี ท่านี้ นี่ นี่นั่งอย่างนี้ โอ้หมดความเท่เลยนะครับ นี่เอากลับขึ้นมายืนครับ อ่ะ นี่นะครับ รายละเอียดดูสีลงมาแบบเท่นะ รายละเอียดดี นี่ พวกลวดลายช่องระบายอากาศต่างๆนะครับ ตรงคอ นี่ ข้อแขน จอยแขนต่างๆนะครับ มือเป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองมากำปืนกันว่ากำอยู่ไหมนะครับ ตัวขานี่ โชค ท่อระบายอากาศมีพร้อม น่อง นี่ น่องเหล็ก น่องเหล็กเห็นไหม นี่นะครับ ลองโพสท่า action ป๊บ นี่ หยุด เป็นไง เท่เลย อย่างนี้ปั๊บ นี่ อ่ะ ต่อไปให้ถือปืน ลองถือปืนกันหน่อย หันข้างนะครับ แล้วถ้าแบบในเกมเราต้องเห็นด้านข้างแบบนี้เกมเมื่อก่อน เป็นสองมิตินะครับ เดินตะลุยด่านด้านข้าง นี่ครับ มือแบบนี้เราต้องเอานี้ใส่เข้าไป ปึ๊บ เพราะเขาเป็นยางนะ ไม่ต้องกลัวจะหักมันเป็นยางนะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็ง โอ้ แน่นเหมือนกันนะเนี่ย อ่า นี่นะครับ แล้วตัวนิ้วอ่ะเขาทำออกแบบมาแล้วเนี่ย เห็นไหม มันจะเข้าไปในกระเดื่องพอดี ในไกปืนพอดี เห็นไหมครับ นี่หมุนด้านนี้ เท่มาก แต่ปืนใหญ่นะ ปืนใหญ่ปุ๊บ ก็จะหนักไปด้านหน้า ยังไม่ได้ใส่ไฟเลย ต้องใส่ไฟเข้าไปอีก ก็ยิ่งหนักไปอีก ตัวไฟนะครับ นี่ หน้าปืน เห็นไหม เขาจะมีฟันอยู่ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ มันจะได้ล็อก ล็อกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ดูใกล้ๆสิไหนอ๋อปืนนี่ทำมาไม่ค่อยดีนะครับตรงที่ฟันมันจะใหญ่ไปนะครับทำให้แบบนี้พอใส่ปุ๊บมันจะไม่ล็อกนะอ่ามันก็อยู่อย่างนี้อ่านี่มันจะอยู่อย่างนี้เลยเดี๋ยวเอากระเดื่องถือถือกระเดื่องปืนปั๊บดูดิจะอยู่ไหมปืนหนักนะครับหนักใช้ได้เลยน้ำหนักถือว่าหนักเลยเพราะมีไอ้ตัวนี้เข้าไปอีกนี่สุดท้ายมันจะมีปัญหาแบบนี้เพราะปืนมันหนักมากนะครับนี่คือยังไงคือมันจะถือไม่ค่อยอยู่พอถือปุ๊บก็จะล้มอันนี้เป็นข้อเสียของพวกหุ่นที่มีอาวุธเยอะๆนะครับนี่เห็นไหมมันจะล้มนี่แต่ถ้าเราเอาลูกปืนออกเนี่ยโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยได้แต่พอใส่ลูกปืนเข้าไปปุ๊บเนี่ยล้มเลยนี่อย่างงี้ได้เห็นไหมสมจริงอยู่นี่ถ้ายืนในฉากปั๊บดูใกล้ๆนี่ปั๊บเลยนี่เลยเท่เลยหยุดอย่าขยับนี่นี่หยุดอย่าขยับโอ้เห็นปืนไหมปืนใหญ่ก็สำหรับโรโบคอปตัวนี้นะครับวันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันถ้าถูกใจตัวนี้หาซื้อได้นะครับในเว็บมันดาราเกะนะครับในร้านขายของเล่นญี่ปุ่นทั่วไปก็มีขายอยู่ตัวหนึ่งไม่แพงนะครับประมาณสัก สี่ห้าร้อย บาทนะครับถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Ohmykid ด้วยนะครับขอบคุณครับ